เอาติดตามหนึ่งเอาละ วิธีล้างน้ำเกลือถังเรซินนะครับ หัวพวงมาลัยนะครับผม ระบบปกติจะอยู่ที่ service นะครับ ถ้าเราจะล้างปุ๊บนะครับ เราจะปิดทางเข้าบ้านก่อน ซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดก๊อกน้ำทิ้ง นะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราจะหมุนหัวพวงมาลัยมาที่ตามเข็มนาฬิกาครับ มานี้ มาที่ flush ก่อนสักแป๊บนะครับ จากนั้นเราจะหมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ มาที่ blend refill blend refill คือการเติมน้ำพี่เนี่ยเขาจะเติมน้ำเข้านี่เข้าถังน้ำเกลือนี่ครับ เติมประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ สักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ หลังจากได้น้ำครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่เกลือเข้าไป ห้าหอบห้าอุ้งมือครับปุ๊บ
ห้าปอน
ปุ๊บแล้วก็คนสักหน่อยสักนิดหนึ่งประมาณนี้ครับ stop ก่อน
อ่ะ
ห้าสามสองหนึ่ง นี่ฮะ ระหว่างที่เราเขาเติมน้ำเราก็สามารถเติมเกลือได้เลย หนึ่ง สอง สามหาอะไรมาตักก็ได้พี่
ค่ะ
สี่
แล้ววันนี้เดี๋ยวสวยหน่อย
ห้า แล้วก็ คนสักหน่อย นี่ฮะ น้ำประมาณครึ่งถังได้เลยครับ
อ่ะ
ได้น้ำครึ่งถังแล้วพี่เนาะ
ค่ะ
ใส่เกลือไปแล้วห้ากิโล หลังจากนั้นคือเราจะมาที่หัววาล์วพวงมาลัยเนาะหมุนตามเข็มนาฬิกาครับปื๊ดมาที่ blend refill ไอ้อันนี้ blend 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 slow อันนี้เขาจะดูดน้ำเกลือจากเนี้ย เข้ามาล้างหินปูน ที่อยู่ในนี้ครับ ที่เราเขาดักไว้ออกนี่ทิ้งนี่พี่ เค็ม มันต้องใช้เกลือเท่านั้นครับไอ้พวกนี้ สมมติว่าพี่พี่พี่ชื่ออะไรนะ พี่พี่อะไร
พี่น้อง
พี่น้องใช่ไหมพี่น้องอ่าดูดน้ำเกลือตรงเนี้ย blend slow ตรงเนี้ยพี่มาดูใกล้ๆกันเลย
เรามาดูใกล้พี่ได้ละ
จนหมดจนหมดถังนี้แล้ว สมมติว่าใช้เวลาหน่อยพี่น่าจะใช้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบห้าถึงยี่สิบนาทีพี่อาจจะเดินไปทำงานก่อนก็ได้ แล้วก็กลับมาดู
ค่ะ
ดูจนน้ำเกลือหมดพอหมดปุ๊บพี่ก็หมุนตามเข็มนาฬิกามาเหมือนเดิมนะครับ พอน้ำเกลือหมดใช่ไหมครับเราก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกามาที่ backwash นี่ครับ ตังแก๊ก backwash backwash นี่เขาจะดันเอาน้ำเกลือที่เราล้างเมื่อกี้ ทิ้งเพราะว่าไม่งั้น น้ำจะเค็มเข้าบ้านเรา อ่าประมาณนั้น backwash ตรงนี้สองนาทีนะครับ แช่แช่ไปเลยสองนาที นะครับ สมมติว่าพอครบสองนาทีปุ๊บพี่น้องก็หมุนมาตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิม เลยสวิตช์มาที่ flush เตรียมน้ำเข้าบ้านก็จะหมุนอย่างนี้เลย อันนี้คือเตรียมอ่าเตรียมน้ำเข้าระบบสองนาทีเหมือนกัน ครับผม นี่ครับ พอครบสองนาทีนะครับ พี่น้องก็ดึงเข้ามาที่ service ตรงนี้ก็จะไม่ไหลแล้วน้ำทิ้งจะไม่ไหล หลังจากนั้นก็ เปิดน้ำเข้าเข้าบ้านปุ๊บ เสร็จสับนะครับ